อย่างสวยครับ พาชม บรรยากาศของเขื่อน ผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะครับเขื่อนสิริกิติ์ นะครับข้างหน้าก็เป็นลูก ปล่อยน้ำล้น สุดยอดเลย ข้างบนเขื่อน สันเขื่อนนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นไปดูข้างบนครับ ชมบรรยากาศ เขื่อน นะครับตอนนี้กำลังเข้ามา เขื่อนสิริกิติ์นะครับ วิดีโอเขื่อนสิริกิติ์นะครับ ชมพื้นที่โดยรอบ บรรยากาศดีครับสวยงามครับ นี่คือสันเขื่อนนะครับ นี่เขื่อน สวยงาม มาดูฝั่ง ทางน้ำออก นี่ฝั่งนี้ครับ สูงมาก